กุ้งก้ามกรามเนี่ยมันเป็นกุ้งน้ำจืดหรือกุ้งน้ำเค็ม
แต่ก่อนก็เป็นกุ้งน้ำเค็มนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขามีวิธีใหม่ปรับสภาพเป็นเลี้ยงในน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อยได้ครับมันไม่เหมือนปลาเนาะไปถึงก็ปล่อยได้เลยไม่ต้องปรับสภาพอะไรมากมาย
กุ้งเนี่ยสามารถนำไปเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นได้ไหม
ได้ครับผมอย่างเช่นปลากินพืชพวกปลานิลปลาตะเพียนครับพวกนี้อาหารกุ้งก็บางทีก็อาจจะหายากหรือว่าชาวบ้านเราก็ไม่ค่อยมีตังอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ใช้อาหารปลาดุกก็ได้ครับครับผมก็ราคาก็ลงมาหน่อยบ่อปูนเหรอครับบ่อปูนก็เลี้ยงได้ครับบ่อปูนแต่ว่ามันต้องใช้ความดูแลนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาครับคลิปนี้ อี พี นี้ขออนุญาตเช็คอินอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับเมื่อนี้ผมมาซื้อกุ้งก้ามกรามไปเลี้ยงสั่งเพิ่นไว้จำนวน สองพัน เงินก็เลยสิขออนุญาตน้องเพิ่นถ่ายคลิปไว้นะครับเดี๋ยวเฮาขอไปคุยกับเพิ่นดีกว่าครับว่าการเลี้ยงสิเป็นจังไดขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมอ่าชื่อแพนนะครับครับชื่อเล่นแพนพิกัดอยู่นี่ก็บ้านหนองทัพไทยตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ฮึธวัชบุรีมันต้องเว้าเล่าวได้บัดนี้คือได้เว้าไทยบัดนี้
ครับผม <laughs> ข้ามถิ่นข้ามถิ่นนะครับแต่ปกติผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับอักขระชัดเจน
อักขระชัดเจน
อ๋อเป็นคนสุรินทร์โอเค อี พี นี้พูดไทยไม่มีปัญหาที่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับน้องแผนก็คือเป็นนักร้องเก่าด้วย
อ่าครับผมอ่าก็ใช้หลายชื่อดาลี่ศรีอีสานและก็แพนไพโรธครับเว้ากับไผ อยู่นอ เห็นรอสายอยู่ตลอด สะดวกคุยบ่ คนคิดฮอดตอนนี้งานเจ้ายุ่งบ่นอ
โอ้ลูกคอสุดยอดเลย
ครับ ครับผม ก็
เอาทีนี้พี่จะไม่นอกเรื่องแล้วขอถามหน่อยกุ้งก้ามกรามเนี่ยมันเป็นกุ้งน้ำจืดหรือกุ้งน้ำเค็ม
แต่ก่อนก็เป็นกุ้งน้ำเค็มนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขามีวิธีใหม่ปรับสภาพเป็นเลี้ยงในน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อยได้ครับ
เราเอามาเลี้ยงนี่เราเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยหรือเปล่าครับ
อ่าครับผมตั้งแต่วุ้นนะครับก็เรียกลูกตุ้มตอนแรกก็ปรับสภาพจากฟาร์มใหญ่ๆก่อนเนาะปกติแล้วเราไม่ได้เพาะเองอยู่แล้วเพราะนี้เพาะทางอีสานไม่ได้แล้วครับก็คือรับจากฟาร์มใหญ่ให้เขาปรับสภาพค่อยปรับสภาพมาแล้วเราก็เอามาที่ฟาร์มเราปรับสภาพน้ำจืดอีกทีนึงครับผมตอนนี้ก็เลี้ยงได้หลายวิธีนะครับทั้งเลี้ยงบ่อดินบ่อปูนนะครับแต่หลักๆที่ได้ผลก็คือบ่อดินนะครับอ่าบ่อดินจะดีที่สุดนะครับอ่าลูกตุ้มก็คือเอามาชำไว้ประมาณสองเดือนนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็ขึ้นพักแบบนี้นะครับพอได้ขนาดได้ไซส์นะครับเนี่ยนะครับ ขนาด ห้าถึงเจ็ด เซนนะครับแล้วก็พร้อมขายนะครับ ทีนี้พี่น้องที่เอาไปเลี้ยงก็ระยะเวลาก็สามเดือนนะครับสามเดือนกว่าๆในบ่อดินนะครับอ่าก็ทานได้ขายได้นะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ราคาหน้าฟาร์มก็อยู่ที่สามบาทนะครับอ่ารับประกันครับผม
รับประกันคือรับประกันอะไรบ้าง
คือคือสามวันแล้วเอาไปเลี้ยงในระหว่างที่เราขนส่งมันเกิดตายเนาะเราก็รับประกันครับเคลมให้ในที่ระหว่างเราขนส่งใช่ไหมฮะรับรองว่าลูกค้าที่นำไปเนี่ยครบรอดตามจำนวนที่เราส่งแน่นอน
รับประกันว่าไม่มีการตาย
ตายแต่ว่าเราเผื่อไปแล้ว
อ๋อ เผื่อไปแล้ว
ครับมันเกินแน่นอนในจำนวนที่ลูกค้าสั่ง
วันนี้ล่ะพี่เอาไปอ่ะเป็นถุงไปใช่ไหมเอาลงน้ำทำไงครับ
ครับ อ่าองน้ำก็พอถึงปุ๊บมันไม่เหมือนปลาเนาะไปถึงก็ปล่อยได้เลยไม่ต้องปรับสภาพอะไรมากมาย
อย่างพี่จะเอาไปปล่อยลงในคลองไส้ไก่วันนี้
อ่าปล่อยได้เลยครับ
ปล่อยได้เลย
ครับผม
ให้อาหารทีนี้จะถามให้อาหารให้มันกินอะไรบ้าง
อ่าหลักๆก็จะเป็นอาหารกุ้งนะครับแต่ทีนี้อาหารกุ้งก็บางทีก็อาจจะหายากหรือว่าอ่าชาวบ้านเราก็ไม่ค่อยมีตังอะไรประมาณเนี้ยเราก็ใช้อาหารปลาดุกก็ได้ครับครับผมก็ราคาก็ลงมาหน่อยสลับกันก็ได้อาหารกุ้งอาหารปลาครับ
วิธีการให้ล่ะครับให้ยังไงครับ
อ่ามีมีสองวิธีนะครับก็คือให้แบบเหมือนให้อาหารปลาวิธีที่สองก็ปั้นพอหมาดๆอ่านี่รอบรอบบ่อเพราะกุ้งจะกินอาหารครึ่งจมและก็ลอยครับ
วันหนึ่งให้กี่เวลาครับ
สองเวลาครับเช้าประมาณสักหกโมงเช้าเนาะครับแล้วก็เย็นก็สักหกโมงเย็นประมาณนี้ครับ
กุ้งเนี่ยสามารถนำไปเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นได้ไหม
ได้ครับผมอย่างเช่นปลากินพืชพวกปลานิลปลาตะเพียนครับพวกนี้
จะเอาไปปล่อยลงบ่อปลากดได้ไหม
โอ้ไม่ได้ครับปรากฏเดชไม่ได้เลย
เสร็จปลากดเลย
ครับผม <laughs> เป็น
ปลาดุกได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเป็นอาหารอันโอชะเลยครับ
อ๋อ
ครับพวกนี้เป็นปลากินเนื้อครับผม
ปลากดตัวเล็กๆได้ไหม
ปัญหาคือต่อไปปลามันโตเนาะกุ้งที่ลอกคราบเนี่ยเขาจะหนีไม่ทันเขาอ่อนแอใช่ไหมครับปลาก็ต้องกินอยู่แล้วคือนี่คือผลเสียกับเอาไปเลี้ยงกับปลากินเนื้อครับผม
พี่น้องของเราเนี่ยไม่มีบ่อดินไม่มีคลองไส้ไก่เหมือนพี่สามารถนำไปเลี้ยงในบ่อปูนได้ไหม
บ่อปูนเหรอครับบ่อปูนก็เลี้ยงได้ครับบ่อปูนแต่ว่ามันต้องใช้ความดูแลนิดหนึ่งนะครับและก็ลักษณะการเลี้ยงก็โตช้ากว่าบ่อดินนะครับเลี้ยงบ่อปูนเราต้องใช้เป็นระบบน้ำวนหรือออกซิเจนช่วยนะครับ
ถ้าเลี้ยงเป็นกระชังได้ไหม
อ่ามาถึงกระชังน้ำ
กระชังน้ำ
กระชังน้ำก็เลี้ยงได้แต่ก็ไม่อยากแนะนำนะครับกระชังน้ำเนี่ยพอนึงออกซิเจนมันเข้าลำบากทำให้กุ้งที่อยู่นี้อากาศไม่ถ่ายเทครับผมทำให้เปอร์เซ็นต์รอดน้อยและก็อีกอย่างหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่กุ้งจะปีนออกได้
เขาเจอกระชังเขาปีน
อ่าใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นบ่อดินนี่แนะนำเลย
ครับผมถ้าไม่ท่วมไม่ออก
เวลานับนับยังไงครับ
ก็นับก็นับเป็นตัวครับ
นับเป็นตัวน่ะรู้แล้ว นับทีละห้าหรือทีละสิบครับ
<laughs> ทีละห้าครับผมนี่นะฮะเนี่ยเราก็มานับใส่กล่องนะฮะอันนี้คนส่งทางไกลเราก็ต้องใส่กล่องแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ติดออกไปด้วยครับ ห้า สิบ
เมื่อกี้นับห้าทำไมมันกระโดดลงหกครับ
ห้า สามสิบ อันนี้เราเราเพิ่มไปในตัวครับ
เริ่มเริ่มกวนพ่อค้าให้สับสนครับ
สิบห้า ห้าสิบ
ฟาร์มกุ้งนี่ทำมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ที่จริงก็ทำฟาร์มปลามาก่อนนะครับแล้วตอนนี้ก็ฟาร์มกุ้งก็เริ่มจะเข้าปีที่สองนะครับ
รายได้เป็นไงเลี้ยงกุ้งนี่ดีไหม
พูดถึงก็ก็เรื่อยๆครับพอพอไปได้อยู่ดีกว่าทำนาหน่อยเนาะพื้นที่ตรงนี้เป็นสี่ไร่ครับเมื่อก่อนเป็นที่ต่ำปีละ หมื่นกว่าก็หักค่าปุ๋ยค่ารถไถก็ไม่เหลือแล้ว
แล้วที่เปลี่ยนมาทำกุ้งเนี่ย
ครับผมก็พอยิ้มได้หน่อย
นอกจากเราขายกุ้งมีอะไรขายบ้างทีนี้
ก็มีพวกพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับปลานิลปลาตะเพียนปลาในหลายอย่างปลาดุกพวกนี้ครับหลายอย่างอยู่ครับ
มีขายมีส่งให้พี่น้อง
ครับผมก็พี่น้องก็ติดต่อสอบถามได้ครับครับผม
บางทีพี่น้องอยากจะได้พันธุ์กุ้งอยากได้พันธุ์ปลาอะไร
ครับผมติดต่อที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก หก ห้า เจ็ด และก็เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม หก สอง สี่ สอง หก ครับ
เฟซบุ๊ก เหรอครับ
อ่า เฟซบุ๊ก บ้านทุ่งพันธุ์ปลา และก็เพจ อ่า กุ้งก้ามกรามร้อยเอ็ดครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องแผนมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับเอากุ้งให้พี่เลยครับอัดออกด้วยเอา
ครับ
สองพัน เงินนะครับ
ครับผม